สวัสดีครับทุกคนเข้าสู่ SAMSAM THAILAND ของเรานะครับวันนี้เราก็นำสาระดีๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่นะนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับขอบคุณครับ ใบแมงลักเป็นที่นิยมมากเพราะใช้เป็นเครื่องเทศในมื้ออาหารของเราอย่างไรก็ตามไม่ใช่ทุกคนที่รู้ถึงประโยชน์ของใบแมงลักมาดูผลอื่นๆของผักนี้ผ่านวิดีโอนี้กันนะครับ ลักษณะของใบแมงลัก ชื่ออื่นๆชื่อท้องถิ่นก้อนก้อขาวภาคเหนืออีตู่ภาคอีสานมังลักภาคกลางผักอีตู่ลาวสายรูอีชีกราชีกัมพูชาชีนริวเจแฮชองเวียดนาม เป็นไม้ล้มลุกลำต้นเกลี้ยงบางครั้งมีขนแตกกิ่งจากโคนต้นสูงประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตร ใบออกตรงกันข้ามมีก้านใบยาวมีสีเขียวซีดมากหรือสีม่วงดำดอกมีขนาดเล็กสีขาวหรือสีม่วงแตกกิ่งก้านผลมีเมล็ดสีดำมันวาว ใบแมงลักปลูกในประเทศเขตร้อนหลายแห่งและใช้เป็นเครื่องเทศเครื่องดื่มและยาแผนตะวันออกนะครับ ส่วนประกอบหลักที่พบในพืชใบแมงลักคือน้ำมันหอมระเหยความเข้มข้นสูงสุดคือเมื่อพืชมีดอกนะครับ ใบแมงลักมีผลอย่างไร ใบแมงลักมีรสเผ็ดร้อนจึงมีผลดังต่อไปนี้ ต้านอาการท้องผูก เม็ดแมงลักมีฤทธิ์ต้านอาการท้องผูกใส่เมล็ด หกถึงสิบสอง กรัมลงในน้ำเปล่าหรือน้ำเชื่อมรอให้เมือกขยายตัวแล้วจึงดื่ม การรักษาไข้ กรณีไข้จากสาเหตุต่างๆเช่นไข้หวัดหวัดติดเชื้อแบคทีเรียหรือแม้แต่ใช้รักษาไข้มาลาเรียนะครับ ใบแมงลักมีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อราและทำให้เย็นลงจึงใช้รักษาหวัดแก้ไข้โดยนำใบแมงลักมาต้มน้ำดื่มในกรณีที่มีไข้สูงนะครับ ให้ต้มใบแมงลักผสมลูกกระวานเขียวในน้ำครึ่งลิตรเติมน้ำตาลเล็กน้อยแล้วดื่มจะช่วยลดอุณหภูมิของร่างกายได้ใบนี้ใช้กับเด็กได้ด้วยหากมีไข้ให้บดใบนี้แล้วดื่มกับน้ำเพื่อลดไข้นะครับ ฤทธิ์แก้ไอและขับเสมหะนะครับ หากคุณสังเกตใบแมงลักเป็นส่วนประกอบในยาแก้ไอและขับเสมหะบางชนิด ช่วยบรรเทาอาการไอและขับเสมหะออกจากทางเดินหายใจได้อย่างมีนัยสำคัญใส่ใบแมงลักลงในหม้อต้มน้ำประมาณ ห้า นาทีถึง สิบ นาทีใส่เกลือเล็กน้อยและสดเมื่ออุ่น น้ำยานี้สามารถใช้กลั้วปากและคอเพื่อช่วยฆ่าเชื้อต่อสู้กับการอักเสบบรรเทาอาการเจ็บคอนะครับ ต้านอนุมูลอิสระและป้องกันมะเร็งใบแมงลักมีสารต้านอนุมูลอิสระจำนวนมากซึ่งมีส่วนช่วยในการปกป้องเซลล์ของร่างกาย สารนี้มีประสิทธิภาพในการปกป้องโครโมโซมและโครงสร้างเซลล์จากความเสียหาย บรรเทาอาการปวดจากโรคข้ออักเสบนะครับ ส่วนผสมที่เรียกว่ายูจีนอนในน้ำมันหอมระเหยใบแมงลักได้รับการแสดงเพื่อขัดขวางการทำงานของเอนไซม์ไซโคลออกซิจีเนตแคสที่อักเสบซึ่งเป็นกลไกที่คล้ายกับเอนเซดนะครับ ดังนั้นใบแมงลักจึงสามารถลดอาการเจ็บปวดบวมนำมาซึ่งประโยชน์มากมายต่อผู้ป่วยโรคข้ออักเสบ ต้มน้ำใบแมงลักดื่มขณะปวดข้อจะช่วยบรรเทาอาการปวดข้อได้นะครับ ช่วยบรรเทาอาการปวดหัวครับ ใบแมงลักยังใช้ในการรักษาอาการปวดหัวและความผิดปกติอาการผมร่วง อบไอน้ำด้วยน้ำมันหอมระเหยใบแมงลักเพื่อรักษาอาการปวดหัวร่วมกับอาการไม่พึงประสงค์อื่นๆเช่นคลื่นไส้วิงเวียน หรือจะใช้รับประทานร่วมกับใบแมงลักก็ได้ ปรับปรุงระบบภูมิคุ้มกันนะครับ ใบแมงลักยังอุดมไปด้วยสารอาหารวิตามินและแร่ธาตุต่างๆเมื่อรับประทานแบบดิบจะช่วยเพิ่มการทำงานของภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้สามารถใช้ร่วมกับน้ำผึ้งผลจะเพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับ การป้องกันและสนับสนุนการรักษาโรคเบาหวานนะครับ ใบแมงลักมีสารที่ทำงานสนับสนุนการทำงานของเบต้าเซลล์ของตับอ่อนให้ทำงานได้อย่างถูกต้อง ช่วยเพิ่มความไวของอินซูลินและลดน้ำตาลในเลือดดังนั้นจึงสามารถรักษาโรคเบาหวานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ช่วยเลิกบุหรี่อย่างได้ผลนะครับ สารต้านอนุมูลอิสระและสารประกอบที่ช่วยลดความเครียดของใบแมงลักทำให้เป็นยาสำหรับทุกคนที่ต้องการเลิกนิสัยการสูบบุหรี่ คุณสามารถใช้โดยการเคี่ยวผักดิบเมื่อคุณต้องการสูบบุหรี่นะครับ นอกจากสรรพคุณข้างต้นแล้วใบแมงลักยังใช้พอกหน้าทาผิวให้สวยและใช้ผสมน้ำสระผมนะครับ หวังว่าจากวิดีโอนี้คุณจะรู้ว่าใบแมงลักรักษาโรคอะไร แม้ว่าจะธรรมดามากแต่ก็ให้ผลลัพธ์ที่น่าแปลกใจทีเดียว ดังนั้นคุณสามารถปลูกใบแมงลักในสวนของคุณเพื่อกินหรือดื่มชาซึ่งดีต่อสุขภาพนะครับ แล้วนี่นะครับ ก็เป็นเรื่องราวดีๆเรานำมาฝากทุกท่านวันนี้นะครับ บ้านใครปลูกใบแมงลักไว้แล้วใบแมงลักไว้แล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์อะไรบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นบอกเราด้วยใต้คลิปนะครับ ถ้าคุณเห็นคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ อยากชมคลิปใหม่ๆกดติดตามนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ